ครับ วันนี้ <coughs> ว่าจะอธิบายเกี่ยวกับ รูปทรงหมวกของท่านราชทูต ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ที่พบ ว่ามีการ เสวนา <laughs> วิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นของหมวก อาหรับเปอร์เซีย ว่า ไปเอารูปแบบของ อาหรับเปอร์เซียมาใช้ เนี่ยเพราะว่าเขาไปเห็นรูปทรงแบบเนี้ยครับไปเห็นรูปทรงของเนี่ยครับเนี่ยชาวเปอร์เซียครับอาหรับเปอร์เซีย มักจะ ทำ หมวกแล้วก็มีแหลมๆขึ้นไปนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้อันนี้ของ ของไทยของสยามนี่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นเป็นของสยามนี่จะเป็น อ่า ไทยเราคิดขึ้นมาเองนะครับมัน คิดมาเองตั้งแต่โบราณนะพันปีนั่นแหละครับเพราะว่าพบหลักฐานทางโบราณคดีนะครับทาง ที่สร้างจำหลักเอาไว้นะครับ โชคดียังมียังมีหลักฐานอ้างอิงนะครับไม่งั้นก็ ไม่มีคำตอบ ให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะไป ว่าโอ้ คงเป็นหมวกเปอร์เซียว่างั้น <laughs> เนี่ยชาวเปอร์เซียครับรูปทรงหมวกของชาวเปอร์เซียนะเท่าที่ผมจะไปสืบหามาได้นะครับอ่า ก็เลยมาให้เอามาให้ชมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย ที่เขาอ้างอิงกันมานะครับเขาเทียบเคียงกันมาเนี่ยครับผมก็เลย เอามาให้ดูว่าไม่ใช่เนี่ยเห็นไหม จะมีลักษณะแหลมก็จริงนะครับแต่ว่า อ่าไม่ใช่แบบ อยุธยานะครับอ่าก็เห็นว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาแล้วก็จะไปเอารูปแบบของ เขามาใช้ไม่ใช่เพราะว่าเรามีอยู่ก่อนแล้วครับเรามีมานานแล้วนะเรามีมาตั้งแต่ยังไม่ตั้งกรุงศรีอยุธยาพอ พอพระเจ้าอู่ทองไปตั้งกรุงศรีอยุธยาก็เอารูปแบบ อ่า ทั้งพระมงกุฎของพระมหากษัตริย์แล้วก็อ่า อ่า หมวกรูปทรงนี่นะครับเอ่อคือว่าเป็นอ่า เป็นหมวกราชทูตผู้รับใช้นะครับแต่จะ ไม่ทำให้เหมือนของพระมหากษัตริย์นะครับของพระนารายณ์ก็จะอ่าก็จะลักษณะอย่างนี้ก็จริงแต่จะใส่ลวดลายสวยกว่านะครับอย่างพระมงกุฎอย่างที่ อย่างที่ ทำ ทำเป็น เครื่องบรรณาการไปต่างประเทศนะครับที่ว่าเป็น สัมพันธไมตรีระหว่างประเทศนะครับในในสมัยรัตนโกสินทร์ก็มีในในหลวงรัชกาลที่สี่ ก็สืบหลักฐานพระมงกุฎไปจากภาคอีสานนะครับเพราะหลักฐานเก่าอยู่ที่ภาคอีสานนะครับทำให้ทราบว่าคนกรุงศรีอยุธยา ก็ไปจากภาคอีสานแน่นอนนะครับนะเพราะว่าเอารูปทรงเอารูปแบบเอาอารยธรรมลงไปเอาศาสนาลงไป อ่า นั่นแหละครับเนี่ย ไม่ใช่นะครับอ่า อ่าแบบนี้ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยอันนี้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หมวกลมพอกแบบอยุธยานะครับเนี่ย เนี่ยเจ้าพระยาโกษาปานนะครับผู้โด่งดังในยุคกรุงศรีอยุธยาในยุคสมัยสมเด็จพระนารายณ์ ที่ถูกก็คือเนี่ยมันมีปรากฏอยู่นะครับหมวกหมวก ผู้รับใช้นะครับอันนี้เป็น พระภูมิเทวีนะครับพระภูมิเทวีพระมเหสีมารดาแห่งโลกว่างั้น ก็ยังใส่เนี่ยคือผู้ พระมเหสีของพระนารายณ์นะครับนี่นี่เนี่ยพระนารายณ์พระนารายณ์หรือพระวิษณุเนี่ยนารายณ์สี่กรนี่ครับอันนี้ทับหลัง พระนารายณ์ตรีวิกรมนะครับ หรือพระวิษณุก็อันเดียวกันนั่นแหละครับนะอันนี้พบในภาคอีสานนะครับเนี่ย อ่า นะครับ เนี่ยแต่สมเด็จพระนารายณ์น่ะ มีมีหมวกอ่าไม่ไม่ใช่มีพระมงกุฎ ก็เป็นพระมงกุฎแบบแบบแบบสยามนะครับเพราะว่าไทยเรา <coughs> ไทยเรามีอ่า ใช้ใช้นามประเทศเป็นประเทศสยามนะครับนั่นนะครับ เราใช้คำว่าเมืองไทย หรือจะใช้เมืองสยามก็ได้แต่เราความเป็นประเทศเราไม่เคยใช้ว่าประเทศไทยนะครับแต่เราก็มาใช้ตอนนี้แต่ให้เข้าใจว่า ของเดิมเราก็คือสยามประเทศหรือประเทศสยามนั่นแหละครับ <laughs> เราอย่าไปทิ้งของเดิมนะครับถึงมีของใหม่เราก็ไม่ต้องทิ้งของเดิมนะครับให้ให้รับทราบเป็นประวัติเพื่อไม่ให้ลืม <laughs> แล้วก็นี่เพื่อไม่ให้เข้าใจว่าไปเอา หมวกลมพอกมาจากอาหรับเปอร์เซียนะครับตามที่เข้าใจวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับอ่า เห็นไหมครับ อ่าเนี่ย เนี่ย พระนางภูมิเทวีนะครับ นะ พระนางภูมิเทวีว่าเป็นพระมเหสีมารดาแห่งโลกนะก็เพราะพระมเหสีของ พระนารายณ์หรือพระวิษณุนั่นแหละครับ อันนี้อันนี้อ่าเป็นผู้รับใช้พระวิษณุนะนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยถือถาดรองพระบาทเอาไว้อันนี้ตรีวิกรม อ่าว่าย่างสามเก้า อ่ะคงไม่ใช่ย่างสามขุมนะครับย่างสามเก้านะครับ ย่างสามเก้าตรีวิกรม อ่าพราหมณ์เตี้ยปรารถนาแผ่นดิน สามย่างเก้าว่างั้นอ่าก็เลยเป็น อ่าออกมาเป็นสูตรพระนารายณ์ตรีวิกรมครับอ่ะผมก็รู้ได้เพียงเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับที่สืบๆมาแต่ผมจะเน้นในให้เข้าใจเรื่อง อ่า เรื่อง หมวกลมพอกหรือที่เป็นลักษณะพระมงกุฎว่าเราเอาแบบมาจากไหนก็เนี่ยเราเอาแบบมาจากนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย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 ดอกไม้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ดอกไม้นี่ก็แหลมแหลมแม่เป็นลมพอกขึ้นไปนะครับ เนี่ยเราได้มาจากนี่นะครับไม่ได้มาจากแขกอาหรับนะครับ วิจัยดูอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยเห็นไหม แบบอ่ะอันนี้ก็เปรียบเหมือนกับอ่า เปรียบเหมือนกับ เนี่ยเปรียบเหมือนกับเจ้าพระยาโกษาปานเห็นไหมครับผู้รับใช้เห็นไหมครับผู้รับใช้อันนี้ก็เปรียบเหมือนพระนารายณ์เห็นไหมจะจะมีพระมงกุฎเนี่ย ของพระนารายณ์สวยกว่าแบบแบบกว่าแต่อันนี้เป็นหมวกผู้รับใช้ อ่าเป็นตัวแทนพระองค์ที่ไปติดต่อระหว่าง บ้านต่างบ้านต่างเมืองนั่นแหละครับที่มีมีหลักฐานมาเนี่ยก็เป็นลายผมอ้างอิงถึงลายไทยด้วยเห็นไหม ลายไทยแล้วเขาก็แยกแยะหมวกไม่อ่าไม่ใช่หมวกกษัตริย์อันนี้นี่หมวกกษัตริย์เนี่ยต้องเป็นเนี่ยระดับผู้นำนะครับ อ่านะเห็นไหมครับ อ่า เนี่ยลายไทยนี่สวยเดี๋ยววันหลังจะเล่าเรื่องลายไทย <laughs> เห็นไหมครับ เนี่ยแยกต่างหากเห็นไหมครับอ่าก็ก็เนี่ยก็มาจากนี่แหละครับอ่ะอันนี้ก็มาเนี่ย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 ก็หมวกผู้รับใช้เนี่ยครับเห็นไหมเห็นไหมที่เราชอบเรียกกันว่าหมวกหมวกลมพอกอ่าที่พราหมณ์ใส่นะครับแต่เราพราหมณ์พระนารายณ์พระอะไรเราไปเราไปโบสถ์ไปวัดเราก็จะเห็นพระนารายณ์ทรงครุฑนั่นแหละครับเพราะว่าเราเอาเทพเจ้าของพราหมณ์มาสนับสนุนนะครับ เพราะนั้นน่ะหมวก หมวกของพระนารายณ์ก็หมวกแบบนี้ก็เป็นหมวกของอ่าของทางพุทธศาสนาด้วยเพราะว่าผมเห็น พระมงกุฎ จำหลักเป็น เป็นพระมงกุฎของอของเทพของเทพของเทพยดานั่นแหละครับ ที่ ปรากฏอยู่ ที่ รอยพระพุทธบาทนะครับที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะเปิดดูก็จะเห็นนะครับมีพระมงกุฎนะครับ พระมงกุฎ พระมงกุฎของฝ่ายเถรวาทสยามเทศนั่นนะครับนะคือพระมงกุฎสยามนั่นแหละครับนั่นแหละที่เราสืบทอดกันมาจนถึงยุค กรุงศรีอยุธยาต่อมาจนถึงยุคปัจจุบันก็คือกรุงรัตนโกสินทร์นะก็สืบกันมาถึงปัจจุบันนะครับ เนี่ย เนี่ยความเป็นมาเนี่ยสบายใจได้แล้วว่าไอ้หมวกลมพอกนี่ก็ไม่ใช่นะครับอ่าหรือหมวกพระมงกุฎนี่ก็ไม่ไม่ใช่ของไม่ไม่ได้เอาแบบมาจากอาหรับนะครับเปอร์เซียไม่ไม่ไม่ได้ข้องเกี่ยวกันเลยนะครับ <laughs> แต่เพราะว่าสืบหลักฐานแล้วอันนี้มันเก่ากว่านะครับเนี่ย นี่เก่ากว่านะครับ เก่ากว่ากันเยอะเลยนะมันเพียงไอ้ของเขามันมองคล้ายๆเฉยๆนะเขาจะเลียนแบบเรา ก็ไม่น่าใช่นะครับแต่เราก็ไม่ได้เลียนแบบเขามันต่างกันนะครับมันดูคล้ายคลึงเล็กๆน้อยๆอ่าและไม่มีเหตุผลที่จะไปเอาแบบเขามาอ่าเขาก็ไทยเรามีมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนั่นนะครับเนี่ยเราออกแบบกันนี่อันนี้พุทธศตวรรษที่สิบหกนะครับเนี่ยไม่ต่ำกว่าพุทธศตวรรษที่สิบหกเดี๋ยวนี้พุทธศตวรรษที่ยี่สิบห้าแล้วครับลองคิดดูมันผ่านมากี่พุทธศตวรรษแล้วครับ <laughs> มันพันปีแล้วครับนี่เราสืบแบบนี้กันมาเนี่ยเห็นไหมครับ อ่า อ่าเพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่าเราไม่ได้เอาหมวกลมพอก มาจากอาหรับเปอร์เซียผู้เป็นต้นแบบไม่ใช่แต่ต้นแบบอยู่ที่ภาคอีสานทำให้เรามองเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาที่ไปตั้งนั่นน่ะทำให้มองเห็นทิศทางนะครับความเป็นมาของกรุงศรีอยุธยานะครับ เพราะว่าหลักฐานมันอยู่ในภาคอีสานแทบทั้งหมดเท่าที่ผมไป สืบมานั่นแหละครับ นั่นแหละครับดังนั้นหากผมจะพูดว่า คนภาคกลางก็คือลูกหลานของคนภาคอีสานนั่นแหละครับทุกเผ่านั่นแหละครับทุกเผ่าภาษาที่ไปอยู่ในภาคกลางนะครับก็ ก็เป็นเครือญาติเป็นลูกหลานของคนภาคอีสานนะครับต้องเข้าใจนี้ด้วยแม้แต่สุโขทัยที่ผมสืบมานะครับ อันนี้ผมไปเที่ยวศรีสัชนาลัยนะครับอ่า ก็ขอจบเรื่องอ่าเนี่ยครับเกี่ยวกับ พระมงกุฎนี่ครับเอ่อเกี่ยวกับพระมงกุฎแล้วก็เรื่องไอ้อ่า หมวกลมพอกในสมัยอยุธยานะครับก็ ก็ตามหลักฐานนี้นะครับขอบคุณนะครับท่าน